โอ
นะโอ้เสื้อผ้าเต็มเล้ยบาทนี่
ไปไหนกันนะไปไหนกัน
ลุงว่า ย่าไปกับย่าไปมาไปตลาด
ไปตลาดไปเติมแก๊ส
ลุงบอกว่าไปกับย่าที่สองคนแล้วก็เป็นเรื่อง
<laughs>
ไปแล้วโหจนว่า ไป สามคนไม่เป็นไร
ไปสามคน
ป้าทางบ้านไปด้วย
หอบเสื้อผ้าหนี้เลย
โอ้เอาเอ็ดเปรี้ยวไป
ไปกับย่าที่สองคนจะเป็นเรื่องว่าซะ
เออ
<laughs>
ไว้
เสือนี้ตาม
โอ้เสือหนีตาม
<laughs> เสือพาไปปฏิวัติเลยดิ
เสือ <laughs> เสือพาไป
เดี๋ยวว่าไปบอก ป้าทางบ้านก็ไปอยู่
ไปกับเสือพาไปสองคนนี้เขาจะคิดอะไรกับเราเปล่าวะ
ขอนั่งหลัง
<laughs>
เจ้านั่งนะ
แล้วชีวิตจะเป็นอะไรกันนะ
ไปแล้วครับผม
<laughs> ไปเติมแก๊สนะไปเติมแก๊ส
ไปแล้วหนีจากกันไปแล้ว
<laughs> นี่ค่ะไปเติมแก๊สนะคะแก๊สหมด แล้วก็ไปตลาดด้วย <laughs> เอ้า มีใครไปอีก ป้าไทยบ้านบอก ป้าไทยบ้านนะคะ แม่คำใสก็วันนี้วันพระนะมาไหว้ศาล ปู่ดำ นะแม่คำใสก็มาไหว้ทุกวันพระ มีขนมนะคะมีน้ำนะคะ มาไหว้ทุกวันพระเลยนะคะ แม่คำใสก็จะดูแลตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่าแม่คำใสแกพูดเป็นเนาะ นะคะ เว้าเป็นนะคะก็เลย ดูแลศาลปู่ดำนะคะ เพื่อถูกรางวัลใหญ่มาเนาะแม่เนาะ
คุณวารีเหมาเสื้อผ้าก็มีเงินซื้อให้
โอ้พี่วารีเหมาเสื้อผ้าก็มีเงินซื้อขนมน้ำมาไหว้ปู่ดำนะคะ วันนี้อากาศครึ้มนะคะวันพระวันนี้ลุงช่างไม่ได้ทำงานนะคะ นะไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าที่นี่วันพระเขาจะไม่ให้ทำงาน นะเขาเรียกว่าให้พักผ่อน นะก็คืออาจจะทำอะไรที่มันไม่เสียงดังอยู่ที่ตรงนี้ได้นะคะแต่ลุงช่างก็ดูเพลียๆนะก็น่าจะพักผ่อน นะวันนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวกลับมาก็เดี๋ยวจะไปธุระต่อกับป้านะคะ อ้าวป้าแถวบ้าน พจมานฮะพจมานนั่งไปด้วยฮะ พจมานพจมาน พจมานบ่นี่โอ้ยไปกับพจมาน พจมาน โอ้ย พจมาน ไปแล้วเติมแก๊สนะคะ ไป อ่ะนะคะวันนี้เราขออนุญาตป้าสวนผักออกนอกพื้นที่ มีช่องไหนมาบ้างนี่โชเฟอร์เราสวัสดีครับเสือพาไป มีใครมาบ้างคะ
แม่ดาค่ะ
โอ้ยปุ๊นะคะนี่ค่ะวันนี้ป้าดาทำอะไรคะวันนี้
สวัสดีค่ะป้าดาจะไป
เช็คโทรศัพท์
เช็คโทรศัพท์
ค่ะมีปัญหาอะไรเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเน็ตค่ะ
ค่ะ
คือ เน็ตมือถือมีปัญหาใช้งานไม่ได้
เพราะเราทำ YouTube สำคัญมาก
ค่ะเพราะว่าเราทำ
ค่ะ
YouTube นะคะ
ค่ะแล้ววันนี้วันอะไรด้วยวันพระ
วันนี้วันพระค่ะ
เราไม่ได้ทำอะไรเนาะ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ค่ะเพราะว่าฝนฟ้ามืดมาปุ๊
กูไปช่วยพี่แอนถือของ
โอเคค่ะเพราะวันนี้แอดแอนจะไปซื้อของสุดยอดมากนะเขาเรียกว่าตอบได้ดีมากเลยนะ <laughs> ไปช่วยถือของจริงๆครับพี่น้อง นะก็คือขออนุญาตป้านะคะนี่ก็ เสื้อผ้าไปนะโชเฟอร์ของเรานะคะ
น้องวัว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 
เอ้ยกลับกล้องไม่ได้ <laughs> ดูกลับกล้องไม่ได้ต้องกล้องนี้ อ่ะนี่ค่ะเราต้องให้น้องวัวเดินข้ามก่อน
เบรกกระทันหันนะคะ
เดินเร็วๆโอ้โห
เพราะว่าน้องๆจะเดินข้ามถนนนะคะ
มัวแต่เดินแล้วก็แวะกินหญ้าข้างทาง
เอาก็เขาเป็นวัวเนาะ
อ๋อเขาสวยนะเขาก็โซหน่อย
โอ้โห
หญ้ากำลังงามแล้วเจอฝน
เอ๊ะเหมือนพวกเราเหมือนเด็กๆเลยได้นั่งรถไปเที่ยวนอกพื้นที่
วันนี้ใส่เสื้อส้มทั้งคันทั้งรถเลยเนี่ย
<laughs> ตั้งกัน
แก๊งสีส้ม
แกงสีส้ม
เดี๋ยวไปเดินตลาดนะไม่ต้องหลงกันนะ มองเสื้อส้มเอาไว้
ไปซื้อขนมเข้าร้าน FC เพราะว่า <laughs> ยังไม่มีเวลาวันนี้ก็มีเวลาเนาะนะคะลุงช่างก็ไปเติมแก๊สกับ ป้าไทยบ้านย่าชิ
สองสาวเหรอ
ไปกับสองสาว
สองสาวเกินร้อย
เอ๊ะ เรามากับหนึ่งหนุ่มกับสามสาวบอก โอ้โห ท้องฟ้ามืดครึ้มนะกำลังจะว่าจะกลับกล้องเผอิญ <laughs> กล้องนี้มันกลับไม่ได้ มันต้องทำอย่างนี้
ต้องซื้อใหม่ซื้อใหม่
มันต้องทำอย่างนี้กัน
ต้องซื้อใหม่17,000 17,000
โอ
พี่เสืออนุมัติเล้ยซื้อใหม่อ่ะ
เอ๊ะถ้าซื้อใหม่นี่เสือจะให้ผ่อนใช่ไหม
ใช่
ผ่อนยังไงคะกับเสือพาไป
เดือนละพัน
ผ่อนเดือนละ 2,000 10 เดือน
ผ่อนละ2,000
10 เดือน
จริงนะโอ้โห
เยอะ
20,000อ่ะ
เสือเสือ
เฮ้ย
รูดให้เลย
ให้แม่ดา
20,000บ่
ให้แม่ดาดาวด้วยนะ
งั้นเอากำไรด้วย3,000ใช่ไหม
อืม
โอ้
เอาธุรกิจมันคือธุรกิจ
ให้แม่ดาดาวด้วยนะเสือนะ
โอเคโอเคปุ๊เอาไหมปุ๊ ปุ๊เอาไหมปุ๊
ดาด้าก็จะเอา
เดือนละ 2,000
เดี๋ยววันนี้แวะไปดูเลยจะรู้ว่ามันโอ้โห
ไม่เขามีเงินที่พร้อมโอนอยู่แล้ว
อุ้ยเสือเสือ
มันสวยมาก
เสือ
ไป
จำได้ไหมตอนที่แม่ดาทำ YouTube ใหม่ๆน่ะอยู่ที่กกอกน่ะแม่ดาไม่มีก็เลยให้เพื่อนดาวให้
ไป โอเค
แล้วก็ผ่อน
อ๋อ
โอเค
และสุดท้ายก็เราก็ได้
เดี๋ยวเราจะผ่อนโทรศัพท์กับเสือพาไปโดยที่เสือซื้อให้ก่อนผ่อนทีหลัง
เอารุ่นใหม่
เอลั่นเอลั่นเอลั่น
นี่
เราจะเอารุ่นใหม่เหมือนที่เสือบอก
แม่
กลับกล้องได้ด้วยและภาพสวยคมชัด
โอเค
ดาก็อยากได้เหมือนกันเพราะว่ากล้องนี้
โอ้โห
สวยมาก
มันเก่าเต็มทีแล้วนะคะ
สี่ห้าเครื่อง
อะไรนะ
สวยมาก
คนก็เก่าโทรศัพท์คนก็แก่โทรศัพท์ก็เก่านะคะอยากได้รุ่นใหม่ๆเอาแบบทันสมัย
โอเค เอ๊ะที่วานอนมีไหม
ๆมี
มีโอ้
นะคะ โอ้
เอ
ตอนนี้เราจะได้
ลั่นเอลั่นโอเค
ไป
เราจะได้ไปเอาเครื่องใหม่ด้วยไป
ด้วยนะคะ แล้วก็ต้อง ไปเช็คเน็ตด้วยนะคะอินเทอร์เน็ตนะคะพอกดที่ไรมันบอกว่า
ปุ๊ว่าไงปุ๊ ผ่านไหม ผ่านไหมปุ๊น่ะ
แอนรู้ไหมเวลากดที่ไร
ฮะ เอาต้องถามเจ้านะผ่านไหมจองเจ้า
มันบอกว่าคุณปิดอินเทอร์เน็ตมือถืออยู่คุณต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะคะ
เออ
ค่อยก็เลยทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็เลยต้องไปตามหาเน็ตมือถือ
นะ เขาเรียกว่าทำ เขาบอกว่าทำ YouTube ต้องลงทุน
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปกรณ์มือถือนะคะที่เราจะต้องถ่ายคลิปนะ เราก็ต้องมีแบบที่แบบ มันทันสมัยมันโอเค มันพร้อมใช้แต่ว่าหลักหมื่นกว่าๆนี่ก็โอเคแล้ว
เป็นอะไรที่เครียดมากนะถ้าเรามาลงคลิปแล้วมัน
นะคะ เสือบอกว่าใหม่อันใหม่มา
ไม่เดินน่ะ
เปิดตัวอันใหม่เนาะ
ถ้าเรามาลงคลิปแล้วคลิปมันไม่เดินนะมันเป็นอะไรที่เครียดมากเลยนะ
โอเคลำ เมื่อเสือ จะซื้อให้
เครียดเลยเหรอดาด้า
คนละเครื่อง
เครียดเลยนะคะ เครียดมากเลยนะ
FC อยู่กับเสียไม่มีปัญหา
สำหรับคลิปนี้นะคะ
เสียเสือ
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
อ้าวเวลาก็ได้คลิปกับเขาด้วยเหรอ
มา เดี๋ยวเราก็ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคนนะคะอ่ะ
มีน้องสีส้มด้วยนะคะ
bye bye ปุ๊บ bye bye พบกันใหม่นะคะคลิปหน้า บ๊ายบาย